มาดูขั่วข้าวคั่วเพื่อความเพลิดเพลินพี่น้อง เป็นการผ่อนคลาย เนาะ คลิปเบาสมองจ้ะ คนจะมานั่งทำอาหารได้แบบนี้คือคนว่างงานจ้ะ <laughs> บ่แม่นคนตกงานเด้อ เออ Oh my goodness แล้วใส่ใบมะกรูดไปด้วยพี่น้อง เอาแกนมันออกเสีย เออ แล้วก็ คั่วไปด้วยแบบนี้แหละ ใช้ข้าวเหนียวเนาะ เออ ที่แรกกับไฟอาจจะแรงจักหน่อยอยู่ แล้วก็เบาๆเป็นกลางๆ เป็นเบาๆไปพี่น้อง เออ ใบมะกรูดเนี่ยพอมันเริ่ม แบบว่าอะไรอะ กรอบหอมได้ที่อะ เราก็เอาใบมะกรูดออกก่อนเนาะ แต่เวลาเราไปตำหรือไปปั่นเนี่ย เราจะปั่นรวมกัน ถ้าใครทำหลายนิดนึงก็อาจจะ หลังจากปั่นหรือตำแล้วก็อาจจะมาคั่วซ้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็ผึ่งให้มันเย็น แล้วก็เอาไปใส่กระปุกไว้ เออ แต่ไปแล้วทำไม่หลายก็กินไม่หลายวันก็ ไม่ยากเท่าไหร่จ้ะ แต่เคยทำให้ดูเนาะ ใช่ขวดตำจ้ะ ขวดแห้งๆเนี่ย ขวด อย่างเรามีขวดเบียร์ขวดอะไรอยู่เนี่ย เราไปล้างทำความสะอาดผึ่งไว้ให้แห้ง แล้วก็เอาเข้า คั่วนี่ใส่ครกเนาะ ก็เอา ตำไปเรื่อยๆ แหลกเร็วนะ เออ แหลกเร็วจ้ะ ลองทำมาแล้ว แต่ว่านี่ จะปั่นเอา จะทำปื๊ดเดียว นะ เราก็จะให้มัน เย็นตัวสักหน่อยก่อนจ้ะ ค่อยเอาไปปั่น เดี๋ยวเครื่องปั่นเราละลาย <laughs> ขอคั่วก่อนเด้อ เป็นคลิปดูเพื่อความเพลิดเพลินนะพี่น้อง ผ่อนคลายเนาะ หอมไหม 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 เออ นี่ วิถีชีวิต แบบนี้แหละจ้ะ สีใบมะกรูดทรงพอได้เลยพี่น้อง ออกสีน้ำตาลหน่อยๆ เอาออกได้เลย เดี๋ยวมันสิขมนี่พี่น้อง เริ่มเอาออกได้แล้ว เอาออกได้แล้วนี่ คั่วต่อพี่น้อง ขออภัยที่ใช้กระทะไม่ถูกสุขลักษณะ บางคนเขาบอก เฮ้ย เธอจะเอากระทะแบบนี้มาใช้ความร้อนสูงไม่ได้ มันจริงจ้ะ มันจริงจ้ะ สารก่อมะเร็งเขาว่านะ เออ แต่ข่อยบ่ย้านดอก <laughs> ไม่ทันได้เป็นก็เลยบ่ย้าน ช่างมันเถอะพี่น้อง เคมีอะไรมันมาทุกทิศทุกทางอยู่แล้ว เออ อยู่มาได้อายุ 60 ปีก็ พอใจแล้ว เออ บ่ได้คิดหยังหลายดอก บ่ขี้คร้านขัดกระทะอีกอันหนึ่งจ้ะ อันนั้นคั่วแล้วมันจะแบบ กระทะ ก้นกระทะจะดำๆจ้ะ ก็เลยบ่อยากใส่นะ โอ้ย อยู่จั่งใดกินจั่งใดก็กินไปเถอะเนาะ บ่ต้องไปย้านตายหลายดอกพี่น้อง เนาะ ใจห่อนเดี๋ยวเร่งไฟก่อนเด้อ <laughs> อยากให้มันไหม้ไวๆ <laughs> ไฟเบาหลายก็ โอ้ย อันนี้ไม่เบาเท่าไหร่นะนี่ไอ้กลางๆค่อนไปทางเบานะนี่ แต่มันก็นานเหลืองมากอะ่ะ แค่นี้พอพี่น้องย่านมันขม ขมแล้วมันเอาคืนไม่ได้เด้ แต่ถ้ามันอ่อนไปเนี่ยแล้วไป ปั่นแล้วขั่วแล้วนั่นแล้วเราก็ว่ามันโอ้มันขาวโพดเขาก็มายังขั่วซ้ำได้พี่น้อง แต่ถ้ามันใหม่มันขมไปแล้วนี่ เอาคืนบ่ได้เลย ได้โยนถิ่มเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดอาหารเสียของเนี่ยมันบ่แซ่บ แต่ว่าสีปานนี้ก็โอเคอยู่ดอก บางคนเขาดำกว่านี้เขาก็ยัง โอเคอยู่จ้ะ เป็นไง เรียกก็จืดเดียว ฝีมือเครื่องปั่น มูลีแนก <laughs> อู้ละเอียดละเอียดเป็นจุนเลย เออนะ หอมปันขั่วเนื้อพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดพร้อมเนาะสีกำลังสวยเลยนี่แหมสุดยอดฝีมือจริงๆเลย ให้ดูนิดหนึ่งจ้ะอันนี้พริกป่นซื้อมา จากซูเปอร์มาร์เก็ต เอามาขั่วไฟเบาๆสักพักจนมันหอมแล้วปล่อยให้มันเย็นเอาใส่กระปุกไว้พี่น้องบางครั้งเราก็ขี้คร้านขั่วตำเองคือกันเด้เนาะมันก็ได้หลายอยู่เด้นี่จากซูเปอร์มาร์เก็ตคิดว่ามันจะคงจะสะอาดได้มาตรฐานดีอยู่จ้ะ